ก็กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องมาแล้วสำหรับ Twitch ที่สตรีมเมอร์ตัวเป้งของแพลตฟอร์ม ต่างก็เริ่มทยอยโบกมือ bye bye ไปยังแพลตฟอร์มคู่แข่งอย่าง Kick แต่นอกเหนือจากเรื่องของเงินแล้ว มันก็ยังมีปัญหามากมายที่สตรีมเมอร์ชื่อดังต่างก็รับไม่ได้ และดราม่าในครั้งนี้ระหว่าง Twitch กับสตรีมเมอร์มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ สาม รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย อย่างที่เรารู้กันดีว่าในวงการสตรีมเมอร์นั้น Twitch ก็ถือเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มตัวเป้งที่สตรีมเมอร์ชื่อดังมากมาย ต่างก็ใช้มันเพื่อไลฟ์สดให้กับคนดูได้รับชม แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมอื่นๆ ก็เริ่มเปิดตัวตามมากันติดๆแถมแพลตฟอร์มหน้าใหม่เหล่านี้ก็มักจะมีสิ่งที่เย้ายวนชวนให้คนย้ายมาใช้งาน แต่ถ้าจะโดดเด่นที่สุดและเป็นคู่แข่งของ Twitch โดยตรงตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นแพลตฟอร์มอย่าง Kick สถานที่อันได้ชื่อว่าเป็นที่ปล่อยผีของเหล่าสตรีมเมอร์สายเรื้อน
Значит, отогнуть усики, извлечь кольцо, блядь, и после чего, то есть рычаг отпустить.
แต่ว่าในช่วงนี้เองทางแพลตฟอร์มเองก็มีการปรับปรุง และกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน มันก็เลยทำให้ความนิยมเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทว่าถ้าเพื่อนๆจำกันได้ดี เราเคยเล่าไปในคลิปเปิดประวัติของ Kick ว่า แพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันมีการแบ่งรายได้ให้กับสตรีมเมอร์จากยอด sub เนี่ยมาถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด เรียกได้ว่าใจป๋าแบบสุดๆ ถ้าเทียบกับ Twitch ที่กินเปอร์เซ็นต์สตรีมเมอร์รายเล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสตรีมเมอร์ชื่อดัง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็เทียบกันไม่ติดเลย ด้วยเรื่องของเงินนี่เองแหละ มันเลยเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง Asmongold เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน และสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ Asmongold ก็ได้มีการย้ายแพลตฟอร์มมาไลฟ์บน Kick แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งมาในแบบของการไลฟ์สตรีมมิ่งหรือการไลฟ์หลายแพลตฟอร์มด้วยกัน แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้มาจากการถูกซื้อตัวแต่อย่างใดเขาเนี่ยมาด้วยความสมัครใจและเข้าโปรแกรม partner ด้วยตัวเอง โดยในวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาทาง Asmongold ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับคนดูของตัวเองตามปกติ แต่ในระหว่างการไลฟ์สดนั้น Asmongold ก็ได้เปิดหน้าแดชบอร์ด Twitch ให้กับผู้ชมได้ดู ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา เขาได้สตรีมบนแพลตฟอร์มไปแล้วเกือบเกือบ สองร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงด้วยกัน โดยมีช่วงเวลาที่โฆษณาเด้งมาในไลฟ์เพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาที แถมมีคนดูเข้ามากด subscription เกือบเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย ทว่าเจ้าตัวทำรายได้บน Twitch ไปทั้งหมดราวๆแค่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าบาท ฟังดูแล้วอาจจะเยอะสำหรับเรา แต่ต้องไม่ลืมว่า Asmongold เนี่ยถือเป็นสตรีมเมอร์ big name ของแพลตฟอร์ม ดังนั้นรายได้ส่วนนี้ก็จะถูก Twitch หักกินไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่า Twitch เนี่ยกินอิ่มเลยทีเดียว ซึ่งเราต้องแปะโป้ให้ทุกคนเข้าใจว่านี่คือรายได้ทั้งเดือนของ Asmongold นะครับ เอาล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของ Asmongold ก็ได้เปิด stat ของช่อง Kick บ้าง เพื่อเอามาเปรียบเทียบให้คนดูในตอนนั้นได้เห็น ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนั้น Asmongold ได้ไลฟ์บนแพลตฟอร์ม Kick เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น แต่พอดูใน stat มันกลับแสดงให้เห็นว่าเขามีรายได้จากการไลฟ์และก็ sub ไปทั้งหมดเกือบๆ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ แม้ว่ารายได้จะห่างกันแค่ราวๆ สี่พัน แต่เราต้องไม่ลืมที่แปะโป้งกันเอาไว้ สามหมื่นสองพัน คือรายได้ทั้งเดือนของบน Twitch แต่ว่า สามหมื่นหกพัน คือรายได้ในการไลฟ์แค่ สอง ครั้งของ Asmongold บนแพลตฟอร์ม Kick งานนี้พอเห็นตัวเลขที่ได้รับ มันก็ทำให้พี่ Asmongold ถึงกับขำแห้ง พร้อมกับลั่นด้วยว่าทุกคนควรจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะ
<laughs> Two of them. What the fuck is going on? Oh my god. You don't know what, Panda? I, I did, yo, bro, like, somebody gotta show it. Somebody gotta say it. I know Tectone was talking about multiplicatives. I'm looking at numbers. I show you the fucking graph. You wanna see the graph? We put it down. So there it is. That's two days. Oh my god. And that's not even being exclusive to Kick.
ไม่พอเท่านั้น Tectone หนึ่งในสตรีมเมอร์ที่กระโดดข้ามมายังแพลตฟอร์ม Kick ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับ Asmongold ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่ามันเป็นอะไรที่น่าตกใจสำหรับเขามาก หลังจากที่ไลฟ์บน Kick ไปได้แค่ สาม ชั่วโมง มันกลับทำให้เขามีรายได้เข้ากระเป๋ามากถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่น บาทไทย เรียกได้เลยว่าทำเงินชั่วโมงละหมื่นเลยทีเดียวนอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวก็ยอมบอกด้วยว่าเดี๋ยวในตอนหลังเขาจะทำการเทียบรายได้จากทั้งสองแพลตฟอร์มให้คนดูได้เห็นกันเลยว่ามันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวมากน้อยแค่ไหนแต่หนึ่งสิ่งที่ Tectone กล้าการันตีเลยก็คือเหล่าครีเอเตอร์และสตรีมเมอร์ทั้งหลายสามารถทำเงินจาก Kick ได้มากกว่า Twitch อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นตัวของ Tectone ก็ได้มีการออกโพสต์บน X เพิ่มเติมอีกว่าการมาไลฟ์สดบน Kick นั้นมันเป็นเหมือนกับการเปิดโลกใหม่ของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวเองเคยติดภาพจำแย่ๆของ Kick ในสมัยเปิดตัวแรกๆ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ยุคแห่งความเสื่อมโทรมมันได้ผ่านไป นี่คือยุคใหม่ และเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของ Kick ในตอนนี้ ซึ่งฟังดูแล้วก็อาจจะเป็นผลพวงของเหตุการณ์ Adpocalypse ที่เกิดขึ้นกับ Twitch ก่อนหน้า ด้วยการลดรายได้จากโฆษณาลง แม้ว่าสตรีมเมอร์จะมีคนดูเยอะ รวมไปถึงหลาย ๆ อย่างที่เป็นการกีดกันรายได้ของเหล่าครีเอเตอร์แพลตฟอร์ม แน่นอนว่าเรื่องเงินก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเหล่าครีเอเตอร์ แต่นอกจากเรื่องของเงินแล้ว Twitch ก็เหมือนจะมีประเด็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติกับเหล่าสตรีมเมอร์ด้วยเช่นเดียวกันมีหลายครั้งที่กฎการให้บริการของ Twitch มีการกำหนดอะไรบางอย่างไว้อย่างชัดเจน แต่พอมีสตรีมเมอร์ทำผิดในหัวข้อคล้ายๆกัน บทลงโทษในบางครั้งก็กลับไม่เหมือนกันเนี่ยนะสิ เหตุนี้จึงทำให้สตรีมเมอร์หลายคนมองว่า Twitch ทั้งสองมาตรฐาน ซึ่งคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือ Tectone เช่นเดียวกัน โดยเขาก็ได้ออกมาสับ Twitch แบบยับๆเลยว่า ตัวเขารู้ดีว่าในบางครั้งระหว่างไลฟ์เขาก็อาจจะมีพฤติกรรมปากเสียพูดอะไรรุนแรงไปบ้าง และการโดนแบนของเขาก็เข้าใจได้ แต่ว่าครั้งล่าสุดนั้นมันก็ดันกลายเป็นการแบนที่นานจนเจ้าตัวเองก็แปลกใจ การพูดอะไรรุนแรงกับสิ่งที่ตัวเอง react ในระหว่างไลฟ์ทำให้เขาโดนแบนหลายเดือนด้วยกัน แต่กับสตรีมเมอร์สายการเมืองบางคนที่มีพฤติกรรมการสนับสนุนผู้ก่อการร้าย กลับยังลอยหน้าลอยตาไลฟ์สดอยู่ได้ทุกๆวัน แถมสตรีมเมอร์บางคนที่พฤติกรรมรุนแรงข่มขู่สตรีมเมอร์คนอื่นๆเพียงเพราะว่ามีความคิดเห็นต่างทางการเมือง ก็ดันอยู่ได้โดยแทบไม่โดนบทลงโทษอะไรเลยยิ่งไปกว่านั้น Tectone ก็ยังมุ่งเป้าไปยังสตรีมเมอร์สาวนามว่าเดนิมด้วยว่า เธอคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมหัวรุนแรงด้านการเมือง แถมยังเคยหัวเราะเยาะในตอนที่ Tectone เล่าประสบการณ์ความโหดร้าย ในสงครามที่พ่อของเขาต้องเผชิญ แต่ว่าการเยาะเย้ยของเดนิมนั้นกลับไม่ได้โดน Twitch ลงโทษแต่อย่างใด และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเดนิมคือใคร เราก็จะอธิบายทุกคนได้เข้าใจดังนี้ เดนิมเนี่ยคือสตรีมเมอร์สาวคนที่เคยออกมาตั้งค่าหัว Asmongold ที่ออกมาต่อต้านเกม woke ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ และใครก็ตามที่ทำให้แอสมอนหายไปจากโลกนี้ได้ก็จะได้รับเงิน นอกจากนี้แล้วตัวของเดนิมก็ยังมีพฤติกรรมกล่าวหาเหล่าสตรีมเมอร์ชายโดยข้อหาที่รุนแรง ชนิดที่ว่าสามารถโดนโซเชียลมีเดีย cancel ได้เลย แต่ว่าคำกล่าวหาที่มาจากปากของเดนิมส่วนมากก็มักจะไม่มีหลักฐานมายืนยัน นี่เลยทำให้ผู้คนไม่พอใจว่าทำไม Twitch ถึงได้ปล่อยให้มีคนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้ นอกจากนี้ทางด้านของ Asmongold ก็ได้ออกมาสนับสนุนความเห็นของ Tectone ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเขาได้บอกว่า Twitch ปล่อยปละละเลยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ความสองมาตรฐานนี้เองที่ทำไมสตรีมเมอร์ผู้ชายถึงเริ่มทยอยไปยังแพลตฟอร์มอื่นแทน แถม Asmongold ก็ยังพูดถึงกรณีของเดนิมว่าโจมตี Tectone ด้วยการข่มขู่คุกคามตัวของ Tectone ด้วยข้อครหาที่สามารถจบอาชีพสตรีมเมอร์ของคนคนหนึ่งได้เลย แถมยังกัดไม่ปล่อยหาเรื่องใส่ร้ายมาได้จนถึงปัจจุบัน แต่ Twitch เนี่ยก็ไม่เคลื่อนไหวอะไรสักอย่าง แต่ทว่าพอเป็นตัวของ Tectone ที่หมดความอดทนและสบถคำหยาบออกมา Twitch กลับเลือกที่จะทำงานอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าความผิดของ Tectone มันร้ายแรงเกินกว่าที่จะปล่อยไปได้ แถม Asmongold ก็ยังตั้งคำถามด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับเกมออนไลน์ที่มีคนมา พี วี พี กัน แต่ทำไม จี เอ็ม อย่าง Twitch กลับเลือกที่เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งแทนล่ะ และด้วยความไม่สม่ำเสมอของกฎ Twitch มันก็เลยไม่แปลกเลยที่ว่าทำไมผู้คนถึงเลือกที่จะมองหาแพลตฟอร์มอื่นๆที่กฎมันชัดเจน และมีการใช้งานกับสตรีมเมอร์ทุกคนอย่างเท่าเทียม ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ Kick เหมือนกับได้ส้มหล่นของความสองมาตรฐานจาก Twitch ในครั้งนี้ ไม่พอตัวของ Tectone ก็ยอมมาเล่าประสบการณ์ของตัวเอง ในการยื่นอุทธรณ์ขอปลดแบนจาก Twitch โดยเจ้าตัวเล่าว่าเขายื่นขออุทธรณ์ในวันศุกร์และทาง Twitch ก็รับเรื่องพร้อมกับยืนยันสถานะปลดแบนในวันเดียวกัน แต่ว่าตัวของ Tectone ก็ยังไม่สามารถไลฟ์ได้ เพราะว่าช่องยังโดนแบนอยู่ทั้งที่สถานะของเขาคือการโดนปลดแบนแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังโดนแบนฟรีถึง สอง วัน สิ่งนี้ทำให้ Tectone หัวร้อนแบบจัดๆและก็สับ Twitch แบบยับๆว่าเป็นบริษัทใหญ่ซะเปล่า แต่พนักงานกลับทำงานไม่เป็น พร้อมกับยังมีการแซะด้วยว่า Twitch กลัวคนที่พูดความจริงอย่างตัวของเขา แล้วก็ Asmongold ซึ่งการแบนนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือปิดปากที่เจ้าของแพลตฟอร์มจะทำได้ แน่นอนว่าประเด็นดราม่าของ Twitch มันก็มีมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ Adpocalypse กฎการให้บริการที่ไม่ชัดเจน การปล่อยให้สตรีมเมอร์บางคนกลายเป็นอภิสิทธิ์ชน แถมสิ่งที่หลายคนรับไม่ได้ก็คือความสองมาตรฐาน และการเลือกปฏิบัติที่ Twitch มีต่อสตรีมเมอร์บนแพลตฟอร์ม และการออกมาชกหมัดของทั้ง Tectone แล้วก็ Asmongold ก็ทำให้ผู้ชมได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของ Twitch ด้านที่หลายๆคนไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอันดับหนึ่งของโลก และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และในตอนนี้สตรีมเมอร์หลายคนก็เริ่มมองว่า Kick อาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการไลฟ์สตรีมในตอนนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปในตอนที่มันเปิดตัว ก็เรียกได้ว่ามีความวุ่นวายวายป่วงอยู่พอสมควร และที่มาที่ไปของมันเราก็ทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ